มีคุณอันนี้คุณก๊อฟซ่าครับแล้วเขาถามว่าผมเป็นคริสเตียน ขอดุอาจากอัลลอฮ์ได้หรือเปล่าครับนะครับคริสเตียนนะครับ คุณเป็นคริสเตียนคุณต้องดูว่า ท่านนบีอีซาหรือเยซูเนี่ยอะลัยฮิสสลามเนี่ย ท่านเยซูหรือ Jesus เนี่ย ในไบเบิลคุณอ่านไหมถ้าอ่านคุณจะดูว่า Jesus ขอดุอาจากอัลลอฮ์หรือเปล่า Jesus บอกทำตามฉัน ใช่ไหมแล้วก็จะชนะ ทำตามฉันไม่ใช่บูชาฉัน ทำตามฉันฉันขอดุอาจากอัลลอฮ์ มีพระเจ้าอยู่ท่านองค์เดียว พระบิดานี่คืออัลลอฮ์เวลาท่านนบี Jesus ในภาษาฮีบรูเดิมน่ะอัลลอฮิมอัลลอฮ์ ภาษาอาหรับอัลลอฮ์ แปลว่าพระเจ้า อยู่ดีๆภาษาอังกฤษมา my father เฉยนะครับเพราะฉะนั้น อัลลอฮ์ท่านนบีอีซาขอจากใครจากอัลลอฮ์ฉะนั้นทำไมคุณจะขอจากอัลลอฮ์ไม่ได้คุณควรจะขอได้จากอัลลอฮ์เพราะอัลลอฮ์เป็นผู้ให้แต่เพียงผู้เดียว ตอนนี้คุณขอกับ Jesus ไม่ได้เพราะท่านนบีอีซาไม่เคยให้ข้อแรกข้อสองท่านไม่ได้อยู่ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณดูดีๆอ่านดีๆ Jesus ขอจากใครล่ะขอจากอัลลอฮ์ นะครับแล้วก็เพื่อเสริมความรู้คุณอีกหนึ่ง คุณขอได้จากอัลลอฮ์คุณมนุษย์ทุกคนขอและจะได้จากเพียงอัลลอฮ์ นะครับไม่ได้จากที่อื่นนะครับอันนี้มนุษย์ทุกคนต้องขอจากอัลลอฮ์ถ้าคุณขอจากอัลลอฮ์เนี่ยแล้วคุณได้แล้วคุณขอจากอัลลอฮ์แล้วคุณรู้ตัวอะไรคุณเป็นมุสลิมอินชาอัลลอฮ์ แต่ทีนี้ เพื่อคุณจะไม่รู้นะนบีอีซาเนี่ย เป็นศาสนทูตถูกส่งให้ใครท่านบอกเองฉันถูกส่งมาเป็น ฉันถูกส่งมาให้บนูอิสราเอล ให้กับอิสราเอลวงวานอิสราเอลตระกูลเลือดอิสราเอลเลือดของเขาเอง เขาไม่ได้ถูกส่งมาให้คุณ คุณเป็นคนไทย ไม่ใช่อิสราเอล นะครับ Jesus เข้าไปดูในไบเบิลถูกส่งมาให้กับอิสราเอลบนูอิสราเอลอิสราเอลไม่ใช่ประเทศนะครับเป็นสายเลือดอิสราเอลคือสายเลือดของนบียาคูบ เจคอบ มีอีกชื่อหนึ่งคืออิสราเอล นะครับไม่ได้ถูกส่งมาให้เชื้อสาย ล้านนาไทยไม่ใช่ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลังจากยุคท่านเนี่ย ศาสนทูตท่านต่อมา600กว่าปีหลังจากนั้นคืออัลลอฮ์ส่งมาคือพระเจ้าส่งมาคือ ศาสนทูตที่ชื่อมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคุณน่ะขึ้นอยู่กับภายใต้การปกครองของศาสนทูตท่านสุดท้ายเพราะศาสนทูตท่านสุดท้ายถูกส่งมาเพื่อใครไม่ใช่นบนูอิสราเอลไม่ใช่กลุ่มนู้นกลุ่มนี้แต่ถูกส่งมาให้ ทั้งโลก ทั้งโลกคราวนี้เพราะว่ายุคสุดท้ายหลังจากนี้จะไม่มีศาสนทูตแล้ว ฉะนั้นคนทุกยุคทุกสมัยเนี่ย ในศาสนทูตก่อนท่านสุดท้ายเนี่ย ต้องขอจากอัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียว และทุกศาสนทูตก็บอกให้ขอจากอัลลอฮ์เพียงผู้เดียว ต่อให้คุณไม่เรียกว่า Jesus เป็นศาสนทูตแต่ท่านถ้าสังเกตก็จะเห็นว่า ท่านนะบอกว่าฉันขอจากอัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียว There's no God but God หนึ่ง เวลาท่านมาถูกคนถูกชมว่า you are good ท่านนบีอีซาบอก ฉันไม่ได้ good but only God is great is good only พระเจ้าคือ good ฉันไม่เพราะฉันเป็นแค่มนุษย์มนุษย์ทุกคนชั่วหมด มีความชั่วหมดทุกคนติดอยู่บ้าง ต่อให้เป็นศาสนาทูตก็เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น มันบอกพูดชัดเจนเพราะฉะนั้นคุณต้องขอจากอัลลอฮ์ และคุณต้อง เชื่อในอัลลอฮ์และก็ทุกศาสนาทูต และอย่าไปเชื่อว่า Jesus เป็นพระเจ้าเพราะท่านไม่ได้บอก เป็นลูกพระเจ้าหรือพระเจ้าในฟอร์มมนุษย์นี่มันงงกันไปหมด นะครับคุณขอจากอัลลอฮ์ แต่คุณยังต้องรักนบีอีซาหรือ Jesus อยู่แต่รักในสถานะ ศาสนาทูตยุคและยุคก่อน และความรักสูงสุดของคุณต้อง รักอัลลอฮ์ และก็ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศาสนาทูตท่านสุดท้ายซึ่งเป็นผู้นำของคุณผู้ให้ความรู้เหล่านี้ที่ผมพูดเนี่ยมาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งนั้นเพราะฉะนั้นความกตัญญูอยู่ที่ท่าน นะครับเรื่องความจริงของนบีอีซาท่านนบีมุฮัมมัดเป็นคนบอกเพราะอัลลอฮ์ให้ความรู้ท่านมาบอกว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับเพราะฉะนั้น ท่านนบีอีซากับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นเหมือนพี่น้องกัน คนละยุคแต่สายตระกูลเป็นพี่น้องกัน นะครับเพราะฉะนั้น เราไม่บูชาศาสนทูตเราบูชาแต่อัลลอฮ์ อัลลอฮ์เป็นเพียงผู้ให้ผู้เดียวเราคือผู้ขอจากผู้ให้เพียงผู้เดียวแค่นั้นเองนะครับ